ไม่ทันใจเลย
เขาจะเจอกันไหมมาเจอแล้ว โอ้ย
โอ๊ย
โอ้
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะไอ้เติ้ลเป็นไงบ้างเนี่ยเฮ้ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ใคร
เป็นไงบ้าง
ใครแม่งใครชนกูวะ อย่าให้กูรู้นะว่าใครชนกู ดีนะกูนักมวยเก่าหลบทัน ไม่งั้นนะกูชนคน
อะไร
ดีนะกูหลบคนไปโดนขี้
เออ
ใครมันมาขี้ทิ้งไว้แถวนี้วะ จบแล้วคืนนี้เล่นเรื่องขวานฟ้าหน้าดำใช่ไหม เฮ้ย
ตายแล้ว นู่น
เรียบร้อยแล้ว
หยุดหายใจไปแล้วนู่น
เรียบร้อยแล้ว คนดูเยี่ยวแตกไปแล้ว
อะไรนะ
พี่แนมเยี่ยวแตกไปแล้ว ชอบจัด
ขอดูหน้าหน่อยสวัสดีครับ
เฮ้ย ไอ้ ขุน ไอ้ขุนขุนขวยขอดขอดขอดขุนขุนมีขวยขุน ขุนมีขอดขวยขวยก็มาขวยขอดขุนขุน
เฮ้ยเดี๋ยว
เรียกทีละคน
แยก ขุน ขอดเขิน ขวย เรียกแยก
ไอ้ขุนมีขวยขอดขุน จำได้เนี่ย
เอางี้กูว่าเราเนี่ยเอา
สลับตำแหน่ง
มึง
ไอ้ขวยไปยืนน่ะ
เออ
เออ ไอ้ ขวยของขุนขุนขอด
เอางี้ มึงเปลี่ยนชื่อใหม่ดีกว่า กูว่าชื่อนี้ไม่เหมาะเลิกอย่าชื่อนี้เลย มึงนี่พอตั้งให้ใช่ไหมเกิดมาชื่ออะไรไอ้คุยมึงด่ากูหัวไอ้สัส
ไม่ใช่ชื่อมัน
ชื่อนี้ด่า
ขอไข่
ชื่อมันนะ
แล้วแต่
ไอ้ขุนมึงมาที่นี่
ค้างโอ้ยมึง
ที่นี่ได้ไงเนี่ย มึงไม่ต้องเข้ามาใกล้กูเลยนะ
สวยมากเลยเนี่ย โอ้โห
Help me! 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 John, help me! Help me!
กูยังไม่ทำอะไรเลยกูนั่งตั้งนานแล้ว
ก็มึงวิ่งตามกูอ่ะ กูก็ต้องรอให้คนช่วยสิ
โอ้ยค้างมึงสวยมากเลย
มึงมาได้ไง
มึงพูดว่าอะไรนะ
มึงสวยมากเลย
มึงมาที่นี่ได้ไงดูสภาพของพวกมึงดิ
สภาพมึงก็ไม่ต่างจากกูเท่าไหร่หรอกครับ
แต่งตัวบ้านนอกคอกนะมึงแต่งเข้าไปได้ยังไงให้คุณฮะชีวิตมึงอะมึงแต่งมาอย่างเงี้ยมึงคิดว่าเขาจะมองมึงเหรอสีผมน่ะมึงทำทำไมเจ็ดสีฮะ
ใช่
โอ๊ยมึงนี่มันนอกจริงๆนะ มึงมันนอกจริงๆนะมึงรู้ไหมว่าคนเมืองกรุงในเวลาที่เขาเห็นผมมึงเนี่ยเขาจะบอกมึงไอ้บ้านนอกไอ้บ้านนอกคอกตื้อสะดือต้อ สภาอาภรณ์ของมึงกูถามหน่อยเถอะมึงแต่งออกมาเนี่ยมึงไม่ถามใครเขาเลยหรือยังไงฮะใส่เสื้อผ้าเจ็ดชุดเจ็ดสีมีลิกกิ้งดำข้างในรองเท้าแดง มึงนี่นะ สภาพมึงนี่ไม่น่าอยู่เป็นคนเลยไอ้ขุนกูจะบอกให้มึงอย่ามาเข้าใกล้กูเลยนะ
ที่มึงด่าเนี่ยพวกกูเหรอ
กูเนี่ย กูไม่รู้กูจะโทษใคร
ไอ้ หนู
จะโทษคนแต่งหรือจะโทษใคร
หนู ไอ้บนหัวนั่นขาย3 ชุด 100ไหม
ที่สายไหม
ฉันผ่านไม่แดก
มึงอย่าทะลึ่งกับ
ค้าง
ไอ้ขุน
กูมาตามมึง
มึงมาที่นี่เนี่ยดูสภาพ กางเกงมึงมึงบอกไซส์เขาผิดหรือเปล่า ฮะ
มันไม่ได้ อย่ากระโดดดิ
ไอ้ขุน
เอา มันอุบาท
กูนี่ ไม่ได้มองหน้ามึงเลยนะ
มองอะไรกู
มึงอุบาทไอ้ขุน
คำหลังนะมึงใส่เป็นคาโก้ได้ไหม มึงอย่าใส่เป็นทรงเดฟ เวลามันรัดแล้วมัน
เอาอย่างงี้เพื่อนมึงพระเอกเอากูไปใส่
มึงเชื่อเถอะ มึงแต่งให้มันเรียบร้อยสิ
เอากูไปใส่ซะ มึงใส่ให้ดีเลย ดีใส่ให้เรียบร้อย
มึง ทำอะไรให้มัน
นุ่งบังไว้บ้างไอ้ขุน
มันดูน่าเกลียด
นั่นแหละ
แต่งให้มันเรียบร้อยเลยนะ
ดูน่าเกลียด นั่น นี่มึงทำอะไรผมจีวรเหรอ เพื่อนเอ้ย
โอ้ยถกจงกระเบนด้วย เอาอยากล้าง
เอาดีๆดิเพื่อนอ่ะถือดิ ทำให้มา
คนดูเป็นตากุ้งยิงกลับไปแล้ว อีก
ดูดีๆมันให้มันจัดทรงให้มันดีๆหน่อย ดีแล้ว โอเค เดี๋ยว
มึงรู้ไหม ว่าคนเกินครึ่งเนี่ยเขาไม่ได้มองหน้ามึง มันตุกตุยออกมาขนาดนั้น
ใช้
มึงทำได้ยังไง
คำว่าตุกตุย
มันมีศัพท์แปลกๆเว้ย
ทุเรศจริงๆเลยมึงเนี่ย
ก็กูเดินน่ะ
มันนอกจริงๆเลย
กูเข้ามาในกรุงเทพอะกูเดินผ่านไอ้เติ้ลมันเดินผ่านแล้วนกร้องเลยอะ
ร้อง
ว่า
พอไอ้เติ้ลไปฉี่อะ นกร้องเลย
ว่า
ร้องไง
แต่กูเดินผ่านนะควายร้องเลย
ว่า
มะฮือมอ
จริง
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
จริงไหม
มาหือมาที่มาเห็นมาหือมามันเห็นมาหือมามันเห็นตูดมาหือมา ไม่รู้มันตัวมาหือมา มันตัวมัน
ดูหน้ามึง
ทำไมหน้าฉันแปลกตรงไหน
สภาพมึงเลยนะ ตามธรรมดาแม่งก็ไม่ได้แต่งอยู่แล้วหน้ามึงอะ
ก็ กูบอกแล้วว่าต้องฉากใดฉากหนึ่งที่กูเป็นอย่างเงี้ยจะแต่งทำไมหน้าเปลืองเครื่องสำอาง
มึงดูกูแต่ละคนแต่งตัวกูแต่งอะพอดีไอ้เติ้ลก็โอเคไอ้มอสก็โอเคแต่มึงหลบสินู่นน่ะโชว์ซิทแพคเลยโชว์ให้คนดูเขาดู
ใช่ อืม อืม เหมือนชาลีแชปปินยังมีชีวิตอยู่
นี่ไอ้ขุน
กูมาตามมึงกลับบ้าน
กูเสียเวลากับมึงมามากแล้วนะมึงมาที่นี่ทำไม
ค้างกูมาตามมึงกลับบ้านแม่คอยป่วยหนักต้องการให้มึงกลับไปดูใจแม่คอยมึงกลับไปกับกูเถอะนะ
ทำไมกูต้องกลับด้วย ไอ้ขุนมึงบอกว่าแม่กูป่วย มึงทำไมไม่ไปหาหมอทำไมไม่ไปตามหมอมารักษาแม่กูมึงมาบอกกูทำไมกูไม่ใช่หมอซะหน่อย
กลับไปเถิดอย่างน้อยมึงเป็นยาทางใจให้แม่เขาได้
กูไม่ใช่หมอกูรักษาแม่ไม่ได้และอีกอย่างที่กูมาอยู่ที่นี่กูจะบอกอะไรให้มึงรู้นะว่ากูนะไม่ใช่น้ำค้างคนเดิมแล้วกูคือคุณนายน้ำค้างพ่อแม่พี่น้องกูไม่มีและอีกอย่างน้ำนมแม่น่ะมันไม่มีประโยชน์กับกูแม่กูป่วยก็พาแม่กูไปหาหมออย่ามายุ่งกับกูอีกไป
น้ำค้างลืมแล้วซึ่งแม่
หัวใจระริก รักพลิกล็อกรุ่งฟ้าโดนหลอกอีกแล้ว
มันออกไม่เชื่อเธอกูเซฟให้มันออกจริง
ฟังทางนี้ผมจะชี้แนวรักผม หมดแววทวิน ไม่ตื่นไม่เต้น แม่มึงจะเป็นหรือตายเพราะสติมึงอยู่ใต้ อุ้มตีน
เอาไงดีขุน
กลับบ้านเลย
ไปพวกเรา อีค้างอีคนใจดำ
เจ้าขุนต้องกลับบ้านทุ่งพร้อมกับความผิดหวัง